อายุ สามสิบ แล้วเริ่มมีร่องแก้มจะแก้ปัญหายังไงใช่ไหมคะก็จริงๆวิธีการแก้ปัญหานะคะมีได้หลายวิธีเลยค่ะขึ้นอยู่กับปัญหาของคนไข้ด้วยนะคะความลึกของร่องแก้มของคนไข้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่จะช่วยในการคิดว่าเราจะแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนด้วยค่ะ สามสิบ ต้นๆแล้วมีร่องแก้มแค่นิดๆหมอก็อาจจะแนะนำว่าอาจจะใช้เครื่องยกกระชับผิวนะคะเช่น Ulthera Thermage Morpheus ในการยกกระชับผิวค่ะเพราะว่านอกจากเราได้เรื่องร่องแก้มแล้วเราก็จะได้เรื่องของคุณภาพผิวด้วยเลยนะคะแต่ถ้ายกเครื่องยกกระชับแล้วยังมีร่องแก้มเหลืออยู่เราก็อาจจะค่อยมาเติมด้วยฟิลเลอร์นะคะเติมฟิลเลอร์แล้วก็จะได้เห็นผลทันทีร่องแก้มยกขึ้นทันทีเลยค่ะถ้าคนไข้มีร่องแก้มลึกมากๆนะคะก็อาจจะต้องยกด้วยวิธีการร้อยไหมเป็นต้นนะคะสำหรับคนไข้ที่ยังไม่รู้นะคะว่าหัตถการไหนจะแก้ร่องแก้มของตัวเองได้ดีที่สุดนะคะก็สามารถเข้ามาพบหมอได้ที่ลากราซคลินิกทั้งเก้าสาขาเพื่อให้คุณหมอช่วยประเมินใบหน้านะคะ